งานชุดนี้คุณลูกค้าขอจัดเต็มแบบครบเซตกับชุดประตูไม้มะค่าโมงพร้อมวงกบไม้ประดู่พร้อมติดตั้งหน้างานค่ะ จะมีประตูโมเดิร์นบานเปิดเดี่ยว สอง ขนาดตั้งแต่ แปดสิบคูณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ไปจนถึง หนึ่งร้อยคูณสองร้อย เซนติเมตรรวมทั้งหมด สาม บาน detail ลายไม้จะจัดวางแนวเฉียง สี่สิบห้า องศา และ detail ลายไม้เรียงเป็นแนวนอนเรียบหรูดูโมเดิร์นพร้อมโชว์ลายไม้มะค่าโมงธรรมชาติที่เข้มจัดและลายชัดตามมาด้วยประตูบานเลื่อนเดี่ยวมีขนาดถึง สองร้อยคูณสองร้อย เซนติเมตร detail ลายไม้เรียงเป็นแนวนอนแต่จะเพิ่มมิติโดยการแทรกคิ้วลายเส้นสี่เส้นทั้งแนวตั้งและแนวนอนตัดกันเคลือบสีธรรมชาติอลังการสวยสะดุดตาเหมาะมากกับบ้านหลังใหญ่หรือโถงเปิดกว้างค่ะ และวงกบประตูทั้งหมดนะคะ จะผลิตจากไม้ประดู่ซึ่งเป็นไม้เนื้อแข็งสีโทนเข้มอมแดงลายไม้ชัดและคลาสสิกเสริมบานประตูให้ดูโดดเด่นเข้ากันสุดๆจัดส่งถึงหน้างานที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีเรียบร้อยขอบพระคุณที่ไว้วางใจร้าน Kamla ไม้เก่าสำหรับงานสวยๆแบบนี้ค่ะสนใจงานไม้สั่งผลิตดีไซน์พิเศษทักหาเราได้เลยพร้อมให้บริการและจัดส่งทั่วประเทศค่ะ